ใต้ใต้คานใต้พื้นนะคะ ตรงนี้ไหลตามน้ำไปด้วยนะคะ เกิดเป็นช่องว่างเนี่ยจะอันตรายไหมคะ แล้วก็แก้ไขยังไงได้บ้างเอ่ย
ก็ ดินทรายพวกนี้เนี่ยท่านต้องดูว่าบ้านของท่านเนี่ย มันเป็นบ้านที่ตั้งอยู่บนเสาเข็มไหม นะฮะถ้ามันเป็นบ้านที่ตั้งอยู่บนเสาเข็มแปลว่าน้ำหนักของตัวบ้านรองรับด้วยเสาเข็มไม่ใช่รองรับด้วยดินทรายที่วางอยู่ อย่างนั้นก็อาจจะไม่เป็นไรแต่มันจะเกิดโพรง มันจะเกิดโพรงพอมันเกิดโพรงปุ๊บมันก็อาจจะมีสิงสาราสัตว์สารพัดเข้าไปพักอาศัยอยู่
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าท่าน โครงสร้างบ้านท่านถ้าอยู่บนเสาเข็มไม่เป็นไรท่านก็เอาดินทรายถมกลับเข้าไป ใช้ได้แล้ว แต่ถ้าบ้านของท่านไม่ได้ตั้งอยู่บนเสาเข็ม ตั้งอยู่บน ดินหรือบนทรายโดยตรง ซึ่งอาจจะน้อยนะอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ในกรณีนั้นถ้าดินทรายหายไป ฐานรากจะลอย อาจทำให้โครงสร้างบ้านท่านทรุดทำให้เกิดการแตกร้าวเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อท่านสังเกตเห็นดินทรายหายไปท่านควรจะเข้าไปรีบเช็คบ้านท่านเลยว่าเฮ้ยมันมีรอยแตกไหมเมื่อก่อนตรงนี้มันไม่เคยมีแตกเลยแต่ว่าทำไมวันนี้มันแตก
ค่ะ
ถ้ามันมีรอยแตกร้าวเกิดขึ้นแล้วมันเป็นรอยแตกร้าวเฉียงเฉียง มันแปลว่าอาจจะเกิดจากการทรุดตัวก็ได้ในเคสเช่นนั้นก็ต้องเรียกรีบปรึกษากับวิศวกร ครับ
แล้วก็ในส่วนคำถามต่อมาของคุณแล้วก็คือเข้าไปฉาบปูนเพื่อป้องกันท่วมแหละค่ะในปีนี้นะคะจะทรุดไหมคะแล้วก็จะป้องกันน้ำท่วมได้อย่างไรเอ่ย
น้ำท่วมในรั้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะรั้วที่เป็นของเขานี่จะเป็นอิฐไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นก้อน
น่าจะเป็นอิฐอ่าอิฐเป็นก้อนๆอิฐอิฐสีฟ้าใช่ไหมฮะแล้วก็ก่อขึ้นไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นอย่างเงี้ย คืออ่าในกรณีของรั้ว ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่ามันก็จะเข้าข่ายกำแพง
ค่ะ
ที่มันมีโอกาสจะสัมผัสน้ำ ได้เยอะเพราะมันมีพื้นที่มาก
ค่ะ
ดังนั้นรั้ว เป็นจุดแรกๆที่จะล้ม แล้วที่เราไปสำรวจมาเนี่ยเราจะพบรั้วล้มเต็มไปหมดเลย นะฮะจะพบรั้วล้มเต็มไปหมดเลยเพราะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ไขก็คือว่า ท่านต้องทำโครงค้ำยันให้กับรั้วของท่าน นะฮะทำโครงสร้างค้ำยันซึ่งผมไม่ได้มีรูปให้ดูนะแต่ว่าอาจต้องมีการตอกเสาเข็มที่ลึกลงไป มากกว่าเดิม แล้วก็มีลักษณะของคานคานปูนคานอะไรพวกนี้ให้มันถี่ขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าที่ผ่านมาที่มันล้มง่ายเพราะว่าปูนเสาปูนหรือคานปูนเนี่ยเพิ่มมันอยู่ห่างกันเกินไปอาจจะต้องซอยแบ่งครึ่ง
ค่ะ
ทำให้มันมีความถี่มากขึ้นก็จะล้มยากขึ้น นะฮะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับบ้านแล้วเนี่ยควรจะตอกเสาเข็มลึกเท่าใดแล้วก็เพื่อป้องกันการทรุดตัวของบ้านนะคะ
ครับ จริงๆวิศวกรจะเป็นคนคำนวณ ว่าเสาเข็มต้องลึกเท่าไหร่เพราะว่า แต่โดยหลักการแล้วนะครับ เสาเข็มก็เราจะตอกไว้ชั้นชั้นทรายชั้นดินที่แน่น ซึ่งชั้นทรายอยู่ตรงไหน อยู่ลึกไม่เท่ากัน ถ้าไปแถวเทพารักษ์ ชั้นทรายอยู่ที่ยี่สิบกว่าเมตร เพราะมันเป็นดินเลนหมดเลย ในเคสนั้นเสาเข็มต้องใช้เสา แต่ถ้าเกิดเราวิ่งขึ้นไปทางเหนือไปถึงรังสิตไปถึงปทุมไปถึงอยุธยา ชั้นทรายจะเจอที่ละสิบ สิบสองเมตรสิบสามเมตรเจอชั้นทรายแล้ว เสาเข็มสั้นของท่านก็จะสั้นลงได้ ดังนั้นตัวเนี้ย ในทางวิศวกรรมเราเนี่ยนะครับต้องมีการเช็คโดยการเจาะดินลงไปดูว่าชั้นทรายเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหน เพื่อที่จะประเมินได้ว่าความยาวของเสาเข็มเนี่ยจะต้องเป็นเท่าไหร่ดังนั้นถ้าท่านเป็นเจ้าของบ้านท่านต้องถามวิศวกรว่าเฮ้ยคุณเจาะสำรวจดินหรือยัง
ค่ะ
ต้องถามเขา เพราะว่าในรายการสำรวจดินเนี่ยมันจะบอกเลยครับว่ามันเจอชั้นทรายที่ความลึกกี่เมตร ชั้นทรายคือชั้นที่แข็งแรง แต่ดินกรุงเทพมันจะไม่ได้เจอชั้นทรายก่อน มันจะเป็นดินเหนียวก่อน ประมาณสักสิบเมตรดินเหนียวเนี่ยอ่อน แต่ดินทรายแข็ง ถ้ามันตอกถึงชั้นทรายมันตอกต่อไปไม่ได้แล้ว ถ้าพยายามเข็นตอกลงไปเข็มจะพัง เพราะฉะนั้นการตอกจนกระทั่งถึงตอกไม่ลงนั่นแหละคือตัวกำหนดความยาวของเสาเข็มว่ามันตอกได้แค่นี้แล้ว แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับข้อมูลของการเจาะสำรวจดิน
ค่ะ
นะครับครับ
แล้วก็คำถามต่อมาต้องเพิ่มเสาเข็มด้วยไหมคะแล้วก็ตอกเสาเข็มอย่างไร
ครับ โดยหลักการแล้วถ้าบ้านของท่านไม่ทรุด แสดงว่าเสาเข็มแข็งแรงพอแล้ว ท่านสามารถยกบ้านขึ้นได้เลย โดยที่ไม่ต้องตอกเสาเข็มเพิ่ม อย่างนี้ประหยัด ราคาถูก แต่ ในกรณีที่ตรวจสอบแล้วว่า บ้านของท่านเดิมมีปัญหาเยอะ เช่น ถ้าท่านบอกว่าต้องการยกบ้าน สิ่งแรกคือวิศวกรจะเข้าไปดูก่อนว่าบ้านนี้มีปัญหาไหมเอาแบบมาดู เสาเข็มยาวพอไหม มีรอยร้าวไหมพอผม ปุ๊บเนี่ยจะรู้ทันทีเลยว่าเอ้ย มันมีการทรุดมันมันมีรอยแตกร้าวเฉียงๆอยู่ แสดงว่ามันอาจจะมีการทรุดตัวเกิดขึ้นแล้ว แสดงว่าเสาเข็มคุณอาจจะมีปัญหา เขาก็เมื่อเมื่อรู้ข้อมูลพวกนี้ก็ต้องเช็คต่อว่าเสาเข็มยาวพอไหม ถ้าเสาเข็มยาวไม่พอกำลังรับหนักมันไม่ได้
ค่ะ
ก็จำเป็นต้องทำเสาเข็มแซม ไอตอนทำเสาเข็มแซมนี่แหละครับแพง นะฮะตรงเนี้ยราคามันจะแพงกว่า ระบบที่เราไม่ทำเสาเข็มเนี่ยถึงสองเท่าด้วยกัน นะฮะอันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราต้องคือสรุปว่าพวกเนี้ยชาวบ้านเนี่ยรู้ข้อมูลได้ แต่ว่าวิศวกรต้องมีคนเข้าไปเช็ครายละเอียดอีกทีหนึ่งว่ามันต้องเป็นไงกันแน่ นะฮะ
ค่ะ คำถามต่อมามาถึงหลังน้ำท่วมนะคะจากสีขาวนี่กลายเป็นสีดำเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ ใช้น้ำยาหลายตัวแล้วก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้อาจารย์มีคำแนะนำในเรื่องของการล้างหรือทำความความสะอาดประตูตัวนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
เอ่อคือเป็นเป็นประตูพลาสติก
ไวนิล
ประตูไวนิลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็พวกนี้ปกติมันไม่ควรจะบวม แต่ถ้าเกิดมันบางมันก็อาจจะบิดหรืออาจจะงอหรืออาจจะเสียหายได้ จริงๆคือประตูพวกนี้ราคาไม่แพงเท่าไหร่มั้งฮะน่าจะบานละ
ค่ะ
หลักพันกว่าบาทแล้วมั้งฮะ
ค่ะ
จริงๆผมว่า เปลี่ยนเลยดีกว่าไหมฮะ
<laughs> น่าจะดีกว่าได้ตัวใหม่ด้วย
คือ คือ พวกนี้คงเป็นเรื่องของการที่จะต้องหาวิธีการทำให้มันสะอาด
ค่ะ
นะฮะเพราะว่า ปัญหาพวกนี้เนี่ยไม่เหมือนกับประตูไม้เพราะประตูไม้เนี่ยอาจจะบวม หรืออาจจะ มีปัญหาอื่นบิดงอแต่พลาสติกเนี่ยมันราคาถูกกว่า
ค่ะ
นะฮะก็ต้องต้องใช้น้ำยาทำความสะอาด อะไรพวกนี้นะฮะ
ได้ค่ะ แล้วก็
แต่ผมแนะนำว่าถ้ายังไงเปลี่ยนน่าจะดีกว่ามั้ง
ค่ะ เปลี่ยน slab slab on ground นะ คะ slab on ground นะคะ
slab slab on ground
ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วย
ครับ
ทรุดหลังจากน้ำท่วม จะแก้ไขอย่างไรคะ คือไม่อยากจะเทปูนทับ เพราะว่ากลัวจะเกิดในเรื่องของน้ำหนักมากเกินไปค่ะ
ครับก็ อันนี้ก็เป็นปัญหานะเพราะว่า อย่างที่ผมบอกว่า ไอ้โครงสร้างบางทีที่เป็นลานจอดรถเราเนี่ยเราไม่ตอกเสาเข็ม หรือว่าที่เป็นพื้นพื้นหน้าบ้านเราเนี่ย บางทีมันก็จะมี วางบนดินโดยตรงทีนี้ถ้าเกิดว่าตอนก่อสร้างเนี่ยเขาบดอัดดินไม่แน่น มันก็จะเป็นดินหลวมๆแล้วพอเวลาน้ำมันเข้าน้ำมันลงเนี่ยมันก็ดึงดูดให้ดินหรือทรายหายไป พื้นมันก็จะต้องเอ่อแตกร้าวเสียหายนะฮะปกติ ทีนี้ว่าถ้าจะแก้ไข ถูกต้องแล้วครับที่ไม่เทคอนกรีตทับไป เพราะว่าถ้าเกิดเทคอนกรีตทับก็ทำให้มันหนักขึ้น ทำให้มันทรุดมากกว่าเดิม การแก้ไขก็มีตั้งแต่
ค่ะ
แบบแพง คือตอกเสาเข็มปูพรมอันนี้แพง ก็ไม่แนะนำเหมือนกัน นะฮะการแก้ไขก็คือว่าท่านอาจจะต้อง ตัดพื้นเฉพาะตรงส่วนนั้นออกมา ที่มีปัญหาคือพวกนี้มันจะไม่ได้เป็นปัญหาทั้งหมด
ค่ะ
เราก็ตัดเฉพาะบริเวณที่มีปัญหาแล้วก็บดอัดเอาทรายกับหินเนี่ย บดเข้าไปเฉพาะตรงส่วนนั้นแล้วก็เทปูนใหม่เข้าไปคือทำเฉพาะจุดอย่างเดียวพออันนี้จะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ที่ถูกที่สุด
ค่ะ
นะครับ